95 บาทอะ โอ้โห จ่าย 95 บาทจริงๆ ลางไม่ดีอีกแล้วนะ อ่ะ ไปต่อ เออ สวย เสร็จมาเป็น Y ต่อ 10 ไหลต่อยาวๆ ดอกนี้คูณไป 15 บาท โอ้โห scatter มาอีกแล้วนะ Y มาอีก ดอกนี้อีก 50
สวัสดีค่ะ มาพบกับ Noah อีกแล้วนะ วันนี้มาอยู่กับเกม Lucky Neko อีกแล้วจ้า ห่างหายไปนานกันเลยนะสำหรับเกม Lucky Neko นะ วันนี้ Noah พกทุนมาที่ 660 บาทนะอะ ขอปรับ bet ต่ำลงไปที่ 5 บาทเบาๆก่อนละกันเนาะ วันนี้เลือกกดเองนะคะ ห่างหายไปนานจริงๆนะสำหรับเกมนี้ บวกไป 20 บาทเบาๆจ้า โอ้โห โคมไฟดอกนี้สวยๆ ยังไง หรือว่าวันนี้มันจะโอ้โห ก็มาดี กำลังพูดเลยว่าวันนี้จะจ่ายดีให้เราหรือเปล่า มา ดอกนี้ 1 บาท 1 บาทเบาๆ เก็บตัวคูณไปจ้า มีตัวคูณไหมเอ่ย โอ้โห ขอถอนคำพูดได้ไหม คูณ 6 ไป 6 บาท โอ้โห ซูชิ ดอกนี้ 36 บาท วายมาดอกนี้อีก 30 บาทเบาๆ ขอมากี่แถวแรกหรือคิวก็ได้ เคมาสวยๆ โอ้โห หัวจะปวดนะ เข้าฟรีแล้วไม่จ่าย อย่าบอกนะว่าจ่าย 95 บาทอะ โอ้โห จ่าย 95 บาทจริงๆ ลางไม่ดีอีกแล้วนะ ไปต่อ สวย เสร็จมาเป็นวายต่อ 10 ไหลต่อยาวๆ ดอกนี้คูณไป 15 บาท โอ้โห scatter มาอีกแล้วนะ วายมาอีก ดอกนี้อีก 50 สตางค์ โอ้โห หัวจะปวดอีกรอบ scatter คือเข้าดีไม่ไหวอะ รางวัลก้อนโต 141 บาท มาดี รอบนี้จะบวกให้เราหรือเปล่า รอบแรกเรา 95 ป่ะ รอบนี้จะเท่าไหร่ นิ่งกิ๊ก มา ดอกนี้ 15 บาท โอ้โห โอ้โห เกิน ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่ละ แมวลูกรัก โอ้โห เกิน ไม่ได้เล่นนานเป็นอย่างนี้เลยเหรอ มากิมาดอกนี้ 96 บาท โอ้โห มีวายแต่ไม่มีตัวไหลนะ เสียดาย รางวัลก้อนโต 108 บาท โอ้โห อย่างน้อยก็มีรางวัลก้อนโตให้เราชื่นใจนะ มากิสวย ดอกนี้ 140 บาท อื้อหือ โอ้โห ไม่ต้องพูดเลย ไม่อยากพูดเลยนะ ดอกนี้ สวย คูณเข้าไป 147 บาท ขอเค โอ้โห เค แถว 2K ไม่มา เสียดาย เสียดายนะ เกิน รางวัลรวมไปที่ 410 บาท โอ้โห จะชื่นใจหรือดีใจดีนะ อ่ะ เบ็ด 5 บาทน่าจะไม่จ่ายขยับไปที่ 10 บาทเลยนะ หรือว่ามันจะไม่จ่าย <laughs> สักแบบ สักไม้ คมไฟ ขอคมไฟหน่อย รู้จักคมไฟหรือเปล่า คมไฟสีแดงน่ะ โอ้โห มันเบาๆนะพี่ๆเนาะ 6 บาทยังไง โอ้โห คูณ2 12 บาท โอ้โห มา เจได้ไหม คิวอะ ขอเจ โอ้โห รายจ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะวันนี้ สำหรับเกม Lucky Neko แต่ขอสู้กับมันก่อน ขอสู้กับมันนิดนึง ดูดิมันสุ่มตัวอะไรมาก็ไม่รู้นะวันนี้ คูณเข้าไปคูณ6ดอกนี้ 432 บาท กว่าจะมายังไงอะไรต่อ เจไหลสวย ขอ10ได้ไหม หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันเชื่อมกันน่ะ รางวัลไม่เกิน 447 บาท เริ่มมาดีแล้วหรือเปล่า มากิ สวย มากิ โอ้โห พัดแถว2มา เอ้ย ไม่ใช่พัดแถว2 วายแถว2มา แต่คือแบบไม่มีอะไรให้แหละ สวย ดอกนี้ คือมันมีวาย โอ้โห เต็มแผง 240 บาท แต่ไม่มีตัวคูณ เสียดาย ถ้ามีตัวคูณนะ รางวัลก้อนโต 240 บาท ก็มาดี ก็สวยๆอยู่ โอ้โห คูณไป คูณ6 ดอกนี้ 54 บาท วันนี้ Lucky Neko เล่นได้ แต่ไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะวันนี้ ยังไงต่อ โอ้โห ไหลยาก โอ้โห แต่ไหลนะ ไหลยากแต่ไหลนะ แต่ไม่ไหลแล้ว โอ้โห เงียบกิ๊บนิ่งกิ๊ก เออ10มา ขอซูชิแถว1พัดแถว2มา โอ้โห เกิน อ่ะ ขอออโต้ปิดท้ายไปที่30หมุนนะคะพี่ๆ ถ้ามันไม่จ่ายก็ควรที่จะเลิกเล่นแล้วนะ สำหรับเกม Lucky Neko นะ วันนี้คือ ได้อยู่ แต่คือไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะ รายจ่ายไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็คือว่ามันเป็นเกมลูกรักไง ยังไงก็ต้องมาเล่นนะ หลังจากห่างหายไปนานไม่รู้ว่ามันกากขึ้นหรือเปล่า เกมนี้ คูณไป เบาๆ 40 บาท โอ้โห เบาจริง สวย ขอ10เห็นป่ะ ขออะไรไม่เคยได้เลย พัดจริง สวย 20 โอ้ เบ็ด10 บาท บวกมา20 โอ้โห น้ำตาจะไหล โอ้โห พอแล้ว พอแล้ว วันนี้ยอดรวมอยู่ที่ 1,500 บาท เอามา 600 บาท ก็กำไร 900 กว่าบาทนะ วันนี้ Lucky Neko ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เข้าก็แต่ก็ไม่จ่าย เข้าตั้ง2รอบก็ไม่จ่ายนะ วันนี้ใครที่จะลองเล่น Lucky Neko ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Noah หน่อยนะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าจ้า